ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มร้อยเอ็ดคุยข่าว วันนี้มีเรื่องที่จะพูดกันอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องนะครับ เ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ นายอนุทินนะครับไปออกรายการของคุณสรยุทธ์นะครับ ไปให้สัมภาษณ์ ซึ่งมีอยู่ตอนหนึ่งที่ พิธีกรก็คือนายสรยุทธ์นะครับ ได้จี้คำถามถามตรงๆว่า คิดว่า พรรคภูมิใจไทย จะได้กี่ที่นั่งนะครับ อันนี้เราค่อยมาพูดกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ เศรษฐีวันละเก้าคน คนละคนละหนึ่งล้านนะครับเก้าคนเก้าล้าน ซึ่งคนที่คิดนโยบายนี้นะครับ ก็คือหมอมิ้งนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ มาอธิบายชี้แจง เกี่ยวกับรายละเอียดนะครับความเป็นไปเป็นมาของนโยบายนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของคลิปเสียงนะครับของนายศักดา นะครับ เราค่อยมาไล่เรียงกันพูดไปทีละ ข้อนะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ นายอนุทินนะครับได้ไปเป็น แขกรับเชิญในรายการของคุณสรยุทธ์ นะครับนายสรยุทธ์ก็จี้คำถามตรงๆอย่างที่ผมว่านั่นแหละ สรุปแล้วจะได้กี่ที่นั่งนะครับ แกก็บอกว่า ตอนแรกก็อิดออดนะครับไม่กล้าจะพูดตรงๆแกก็อ้างว่าพ่อของแกคือนาย สอนว่าถ้าจะแข่งอะไรก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ต้องเป็นอันดับหนึ่ง ฉะนั้นตนลงแข่งเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องเป็นอันดับหนึ่ง นายสรยุทธ์ก็บอกว่าอันดับหนึ่งของประเทศเลยใช่ไหม แกก็บอกว่าใช่ ถ้าไม่ใช่อันดับหนึ่งของประเทศก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งในขั้วหมายถึงในขั้วที่จับจับขั้วกันนะครับ ตรงนี้แหละครับ มันฝากอะไรสักอย่างไว้นะครับ ฝากปริศนาเงินงำอะไรสักอย่างไว้ว่า ถ้าไม่ใช่ที่หนึ่งของประเทศก็เป็นที่หนึ่งของฝ่ายที่จับขั้ว นั่นหมายความว่า แกจะไม่ยอมรับอันดับหนึ่งว่ามีสิทธิ์จะตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ แกคิดว่าถ้าเราเป็นอันดับหนึ่งในขั้วที่เราจับกันเนี่ย เราอาจจะเสียงอาจจะได้มากกว่าในขั้วที่เขา มาเป็นอันดับหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือ ถ้าแกมาเป็นอันดับหนึ่งในขั้วนี้แกก็จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งนั่นเองนะครับ ไม่สนใจว่าใครจะมาอันดับหนึ่งของประเทศ ไม่ได้สนใจว่า <coughs> พรรคโน้นพรรคนี้เขาได้คะแนนมากกว่านะครับ ขอให้แกสามารถรวบรวม คะแนนเสียงจากพรรคนั้นพรรคนี้พรรคนั้นพรรคนี้ได้ แล้วก็ ถึงสองร้อยห้าสิบหรือเกินสองร้อยห้าสิบได้แกก็จะจัดตั้งรัฐบาลแข่ง โดยไม่สนใจว่าพรรคไหนจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันนี้ความหมาย บอกแบบนี้เลยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้แน่ๆนะครับความหมาย ฉะนั้นพรรคอันดับหนึ่งก็จะคิดว่าตัวเองจะได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับถ้าคุณหาสมัครพรรคพวกหาพวกการเมืองอื่นมาร่วม จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้คุณก็กินแห้วไปนะครับ ฉะนั้นพรรคประชาชนจึงบอกว่า ถ้าเราได้ที่หนึ่ง นายเท้งนะครับบอกว่า ถ้าใครได้ที่หนึ่งพรรคอันดับสองหรืออันดับสามห้ามจัดรัฐบาลแข่งอันนี้ลืมไปได้เลยนะครับ ลืมไปได้เลย นะครับนี่แล้วก็ นายสรยุทธ์ก็ยิงคำถาม ซ้ำเข้าไปอีกว่าตกลงคิดว่าจะได้กี่ที่นั่งนะครับ นายอนุทินก็บอกว่าประมาณสองร้อยที่นั่ง นะคิดไว้สองร้อยที่นั่ง คือเป้าหมายนะสองร้อยที่นั่ง นายสรยุทธ์ถึงกับอึ้งเลยนะครับโอ้โห สองร้อยที่นั่งนะครับ ถ้าแกได้สองร้อยที่นั่งจริงๆนะแก จัดตั้งรัฐบาลไปเถอะครับไม่มีใคร ไปเป็นคู่แข่งในการจัดตั้งรัฐบาลของคุณหรอกนะครับ แต่ถ้าพูดตามกระแสนะครับกระแสของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ไม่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 แรงนะครับไม่เป็นที่นิยมของคนไทยนะครับ เลือกตั้งครั้งที่แล้วก็ได้ไปคะแนนของพรรค คะแนน popular vote นะครับได้ไปเพียงหนึ่งล้านคะแนนนะครับหนึ่งล้านเสียงนะครับ ก็ได้สสไปสามท่านสามท่านนะครับ ครั้งนี้เขาคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่า ก็คือได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ที่นั่งนะครับอันนี้นายอนุทินบอกอย่างนั้นนะครับ ก็แสดงว่าไปรวมกับ ระบบเขตสองร้อย แล้วก็ ปาร์ตี้ลิสต์อีก สิบถึงสิบห้า ก็เป็นสองร้อยสิบห้า จัดตั้งรัฐบาล สองสาม พรรคก็ จบนะครับถ้าคิดอย่างนั้นนะครับ แต่แล้วเราท่านท่านที่มองอยู่ไม่น่าจะถึงนะครับ ถ้าเอาเฉพาะ กระแส อย่างเดียวนะครับไม่รวมกระสุนนะครับ เอากระแสอย่างเดียวไม่รวมกระสุนเนี่ยผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยไม่น่าจะได้เกินแปดสิบคะแนนแปดสิบที่นั่งนะครับ เอากระแสอย่างเดียวนะ น่าจะไม่ได้ น่าจะไม่เกินแปดสิบที่นั่ง ประมาณนี้นะครับเต็มที่เต็มเหยียดนะครับไม่น่าจะไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ถ้าไม่รวมกระสุนด้วยนะครับ หรือถ้ารวมถ้ารวมกระสุนด้วย กระแสกระสุนรวมกันแล้วก็บวกกับเทคนิคต่างๆนะครับ ที่จะนำมาใช้ในระหว่างเลือกตั้งก็อาจจะไปถึงที่นั่น ถึงเป้าหมายได้นะครับ นะครับเพราะว่าทางภาคใต้เขาก็บอกว่าจัดหนักอยู่เหมือนกันนะครับทางภาคใต้ จัดหนักหรือแม้แต่กรุงเทพปริมณฑลก็มีการจัดหนักอยู่พอสมควรนะครับ นะครับ อันนี้คือ ตามที่ประเมินนะครับคิดว่าเราเราท่านท่านประเมินได้นะครับว่าพรรคภูมิใจไทยไม่น่าจะเกินแปดสิบที่นั่ง ถ้าเอาเฉพาะกระแส นะครับ ทีนี้ เรื่องที่สองก็คือเรื่องคลิปหลุดนะครับคลิปหลุดตัวนี้ มันไปกระชากคะแนนความ นิยมในพรรคภูมิใจไทยให้ เลี่ยให้ต่ำเลี่ยลาดลงนะครับ เนื่องจากว่านายศักดานั้นได้พูดถึงหลายหลายประเด็น เช่นประเด็นที่แกออกมาตั้งแต่เดือน มิถุนายนนะครับเพราะว่าแกมั่นใจว่า นายกอุ๊งอิ๊งนะครับต้องโดนคดีนี้แน่นอนคดีอังเคิลนะครับ แกมั่นใจแล้วก็แกรู้ได้ยังไงครับ แกรู้ได้ยังไงว่าอุ๊งอิ๊งจะโดนคดีแล้วก็โดนสอยออกจากนายก ก็แสดงว่ามันมีมีมูลมาแล้วแกได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างจากใครนะครับ ถึงรู้ว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะโดนนะครับ หรือว่าอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับหรือว่ามีกระบวนการในการล้ม นายก หันขานายกหันขาเก้าอี้นายกนะครับ อาจจะมีกระบวนการนี้หรือเปล่านะครับที่เขาตั้งใจที่จะ จัดการนายกนะครับไล่มาตั้งแต่นายเศรษฐา พอนายเศรษฐาเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็คิดว่าจะฉวยโอกาสนี้จะตั้งรัฐบาลมันไม่ได้ครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ยัง สามารถกุมสภาพความได้เปรียบในการจัดตั้งรัฐบาลต่อเนื่องได้นะครับก็เลยเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาแทน พอมาเสร็จมาคดีอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับ พรรคเพื่อไทยตั้งหลัก ไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าพรรคกล้าทำถอนตัวออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ เขาดึงพรรคกล้าทำออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้สำเร็จครับเขาจัดรัฐบาลแข่งได้สำเร็จนะครับ จึงเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ นะครับฉะนั้นนายศักดาเนี่ย แกรู้ได้ยังไงนะครับ แกมีสายมีอะไรรายงานแกหรือเปล่าแกบอกว่าออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน นะครับแล้วก็มีการพูดถึงบอกว่าทักษิณเนี่ยติดคุกเพราะว่าเสื้อแดงสีแดงเจ้านายเขาไม่เอา นะครับอันนี้หมายถึงใครครับเจ้านาย นายศักดา พูด คำนี้ออกมาเนี่ยสะเทือนถึงพรรคภูมิใจไทยเลยนะครับ แล้วก็ บอกตบท้ายด้วยพรรคภูมิใจไทยนี่เป็นเป็นพรรคใจดำ ถ้าไม่ทำตามมันเนี่ย ไม่ทำตามที่มันบอก สลึงเดียวมันก็ไม่ให้บทจะตัดมันตัดเลย บทจะตัดมันตัดเลย <laughs> อันนี้ คือ คลิปเสียงของนายศักดาแกก็ไปแจ้งความนะครับที่อำเภอสังขะ ไปแจ้งความ บอกว่าตัวเองเนี่ยโดนกลั่นแกล้งนะครับอาจจะเป็น เอ ไอ หรือเปล่านะครับ แต่คนส่วนใหญ่ของประเทศ เขาตัดสินไปแล้วล่ะครับว่าเป็นคลิป เอ ไอ หรือว่าคลิปจริงนะครับ อันนี้ก็ไปพิสูจน์กัน นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของ เศรษฐีวันละ เก้าคนเก้าล้านนี่แหละครับผมก็พูด สองสาม คลิปแล้วนะครับ แต่ตัวต้นคิด ผู้ที่คิดนโยบายนี้นี้หรือว่าคนที่นำนโยบายนี้มาใช้เนี่ย มาเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย คือนายผมนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริย์เดชนะครับ แกบอกว่า ไปนำนโยบายนี้มาจากประเทศไต้หวันนะครับ ประเทศไต้หวันเป็นต้น ตำรับ เกี่ยวกับเศรษฐี วันละล้านเนี่ยครับ ทำให้ประเทศไต้หวันสามารถ เก็บภาษีได้นะครับเพิ่มขึ้น จากสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยถึงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศอื่นนำไปใช้ก็ได้รับ ผลตอบแทนที่ดีนะครับ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นทุกประเทศนะครับที่นำไปใช้ ทีนี้ นายแพทย์พรหมินทร์ก็เลยบอกว่ามันเป็นนโยบายที่ดีเราก็ควรนำมาใช้นะครับ นำมาใช้เพื่อเป็นการเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับออกมา บอกออกมาให้ ข้อมูลว่า จี ดี พี ของประเทศไทยอยู่ที่สิบแปดล้านล้านนะครับรวมทั้งหมด ในระบบในระบบภาษีเนี่ยนะครับ สิบแปดล้านล้าน แต่ คนที่อยู่นอกระบบภาษีนะครับ อยู่นอกระบบภาษีนะ มีถึงเก้าล้านล้านนะครับก็แสดงว่าเป็นครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี เลยนะครับ คือ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศทั้งหมดนะครับ เป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราสามารถนำเงินเหล่านี้ เข้ามาสู่ระบบภาษีได้นะครับ มันจะมีมูลค่ามหาศาล และก็สามารถนำไปใช้ พัฒนาประเทศในด้านต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณสุขสาธารณูปโภคหรือเพิ่มเงินเดือนให้ข้าราชการหรือพัฒนาในส่วนต่างๆโครงสร้างของประเทศนะครับ ฉะนั้น มีคนหลายคนนะครับนักวิชาการหลายคนเข้ามา ตำหนิอย่างเช่นนายศรีสุวรรณจรรยาก็ไป แจ้งกกตแล้วนะครับว่าให้ตรวจสอบนโยบายนี้นะครับ จริงๆแล้วแกส่งกกตไปแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ย ส่งนโยบายแต่ละนโยบายเนี่ยครับเขาส่งกกตให้ตรวจสอบหมดแล้วนะครับ แล้วกกตกกตก็อนุญาตให้นำนโยบายเหล่านี้ไปหาเสียงได้นะครับ เขาส่งกกตไปแล้วนะครับ นายวีระเองก็ทำจดหมายถึงนายแพทย์พรหมินทร์นะครับว่า ตรงไหนที่บอกว่าเป็นการ หารายได้เข้า เข้าสู่ระบบ อยู่ที่ตรงไหนแกก็บอกว่านายแพทย์พรหมินทร์บอกว่าอยู่ที่ข้อห้าสิบห้า คือเป็นวิธีการหารายได้เข้าสู่ระบบ ทำไมไม่พ่วงมาด้วยกันกับตัวนโยบาย แกก็บอกว่า กลัวพรรคอื่นเอาไปเลียนแบบ นะครับอันนี้เป็น คำตอบสั้นๆที่ได้ใจความนะครับถ้าพรรคอื่นรู้เขาก็เอาไปเลียนแบบจริงๆครับเพื่อน นะครับอันนี้คือ คนที่นำนโยบายนี้มาอธิบายเองนะครับ อ่าแล้วเพื่อนแล้วก็ นโยบายสุดท้ายก็คือเจ็ดสิบ สามสิบ เขาบอกว่าเจ็ดสิบ สามสิบพัดกว่านะครับ ก็คือปกติแล้ว ก็จะเป็น นโยบายคนละครึ่งใช่ไหมครับเรามีเงินหนึ่งสองร้อยรัฐบาลให้มาสองร้อยนะครับเราต้องมีเงินสองร้อยในกระเป๋านะครับเราถึงจะสามารถ ใช้ เงินส่วนนี้ได้นะครับแต่ถ้าเจ็ดสิบ สามสิบก็คือรัฐบาลให้เจ็ดสิบเรามีอยู่สามสิบบาทแล้วก็สามารถนำเงินหนึ่งร้อยของรัฐบาลมาใช้จ่ายได้นะครับ อันนี้เขาจึงบอกว่า เจ็ดสิบ สามสิบพลัดกว่าพลัดกว่าคนละครึ่งนะครับคือ เราไม่ต้องมีเงินในกระเป๋าในกระเป๋าถึงเท่ากับเงินที่รัฐบาลให้มานะครับ เรามีแค่ สามสิบรัฐบาลให้มาเจ็ดสิบนะครับ อย่างนั้นง่ายกว่านะครับตรงนี้คนที่ไม่มีเงินก็สามารถ เข้าสู่ระบบ นโยบายตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือคร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้อากาศหนาวครับที่ภาคอีสานที่จังหวัดร้อยเอ็ดเราอากาศหนาว เพื่อนๆที่รับฟังรายการอยู่ แถวบ้านเพื่อนๆอากาศหนาวไหมครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ทางภาคอีสาน อากาศก็หนาวต่อเนื่องมา สองสาม วันแล้วครับเพื่อน นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หนุ่มละเอียดคุยข่าวให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ